โอเค วันนี้นะคะ ก็จะมากินฝีมือของโต้งนะคะ รวมหลายอย่างมากเลย รวมมิตรนะคะ ไม่ว่าจะมีฟักทอง
แกงรวมมิตร
ถั่ว ผักบุ้ง ผักกาด ทุกอย่างนะคะ ก็ไม่ชิมเลยนะ จะกินเลยนะคะ ต้องบอกว่ากินแบบไหนวะ กินไม่เป็น
อร่อยไหม
อร่อย เหมือนอาหารเมืองๆ อ่ะ
มีชะอมด้วยเนาะ
เหมือนชาวเมืองทำ
ผ่านไหม
ผ่าน ผ่าน
10 คะแนนได้เท่าไหร่ ได้ 10 เต็ม
ร้านนี้ก็อร่อยมากนะ
มาครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมนะ มากินเนาะ แกงที่เมื่อกี้ผมทำมาเองเนาะ โอ้ แปลกดีเนาะ ผมใส่ทุกอย่างครับทุกคน เป็นแกงรวมมิตรแล้วกันนะ มีถั่วฟักทอง ผักบุ้ง ผักชะอม อะไรอีกเนี่ย หลักๆ ก็แค่นี้นะ กินให้ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร อร่อย ชุ่มๆ สดชื่น ผักบุ้ง ขออนุญาตใช้มือนะ ชะอม ส่วนนี้ ฟักทองญี่ปุ่น ไม่แน่ใจว่าเป็นซุปหรือว่าเป็นแกงเนาะ แต่เป็นอาหารที่อร่อย อร่อยครับ อร่อยมาก อร่อย อร่อย ชอบ ชอบ ไว้คลิปหน้าจะไปทำแกงแปลกๆ นี้ให้ดูอีกนะครับ อันนี้เมื่อกี้ถ้ามีขิงผมก็จะใส่ลงไปแล้วครับ <laughs> โอเค อร่อยมากครับ